สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้คุณก็อยู่กับ Saint Seiya Awakening เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามีตัวละครใหม่นะครับ เข้ามาในตู้ชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ นั่นก็คือเจมินี่ เดฟเทลอสนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับ กดไปดู skill กัน นะครับ นี่ชื่อเดฟเทลอสนะครับ เป็นน่าจะมาจากภาค แอล ซี นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ดูนะ ภาคนี้ <laughs> นะครับเอามาดู skill กัน skill ที่หนึ่งนะครับ อธิบายที่เลเวลห้าเนาะ ทำ damage นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีอะไรจะโจมตีปกติ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Star Burn สอง stack นะครับ Star Burn ก็คือเป็นอ่า Passive Skill นะครับ ที่สี่เนาะนะครับ มาดู skill ถัดไป skill ถัดไปก็คือ Galaxian Explosion นะครับ ซึ่งเป็นท่าไม้ตายของเจมินี่ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ นะครับ จะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะ เพิ่ม Star Burn นะครับหนึ่ง stack เอ่อแล้วก็ skill ถัดมาก็คือ อะไรเนี่ย <laughs> สิบเจ็ด คืออะไร <laughs> อันนี้น่าจะเป็น Another Dimension Another Dimension นะ ก็ skill นี้มันจะอ่าอธิบายอย่างนี้หน่อยนะครับ ก็คือจะใช้นะครับ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเมื่อใช้แล้วจะจะจะทำให้เสีย เอช พี อ่า Max เอช พี นะนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เมื่อเลือกใส่ศัตรูตัวใดเนี่ยจะทำให้ลำดับของศัตรูตัวนั้นมันเปลี่ยนไป เช่น สมมุติของศัตรูเนี่ย ตัวสุดท้ายของศัตรูเป็น ยมเทพอาโลนแล้วกันนะครับ ก็ ปกติมันจะเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ท่านี้ใส่อาโลนเนี่ยอาโลนมันจะเคลื่อนไหวเป็นตัวแรก นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็เดฟเทลอสของเราเนี่ยปกติจะเคลื่อนไหวเป็นตัวแรก มันก็จะถูกสลับกลายไปเป็นตัวสุดท้าย <laughs> เออ ไม่งงเนาะประมาณนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยน turn การเคลื่อนไหวของของฝั่งเราแล้วก็ฝั่งศัตรู แล้วก็จะทำให้เกิด debuff นะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูตัวที่เราสลับ turn นะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรอบเราเนี่ยได้ stack Star Burn หนึ่งอันนะครับ อ่ะ Star Burn นะครับ Star Burn ก็จะเป็น อ่าสะสม stack นะครับ เป็น stack ที่เลเวลห้ามันมันจะงงๆหน่อยนะ แต่จะไม่มีอะไรหรอกก็คือเมื่อสะสม stack ครบเนี่ยก็จะปล่อย อ่า Galaxian Explosion ออกมานะครับ อัตโนมัติเลยหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีโอกาสอัปเกรดเป็นไอตัวนี้ด้วยเมื่อเมื่อเมื่อ stack ครบเนี่ยนะครับ เป็นจะเพิ่ม damage เป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่าเป็น Galaxian Explosion สีแดง <laughs> นะครับ มันจะมันจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ เป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเจ้าเดฟเทลอสเนาะ นะครับ อ่ะมาอ่านตรงนี้ยิ่งอ่านยิ่งงงอ่ะเออก็ก็ประมาณนี้แล้วกันจากการที่เล่นมานะครับ ก็จะได้ skill ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ นี่ที่คือทีมที่ผมจัดมานะก็มีเดฟเทลอสมี เจนอนนะครับ มีเป็ดทองนะครับ มี อ่าเทพีนะครับ ที่ awake แล้วนะครับ แล้วก็มี ก็อดคอสชิลิวนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยทีเดียวก็คือเป็นชานาทอสนะครับ เป็นตัว เป็นตัวแบก the แบกนะครับ the แบก อืมโอเค เรา อื้อหือชุน ชุนอเวก ชุนอเวกจะได้ เอ่อ เหมือนกับเบิ้ล turn มั้ง พอโจมตีได้แล้วก็ยังจะสามารถใช้ เอ่อ ป้องกันได้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ อ้าว ไม่เปลี่ยนให้ อ๋อ ไม่เปลี่ยน อ้าว โอเค อโลนไปเลย วุ๊บ Another Dimension ใส่อโลน แล้วก็ตามด้วย Galaxy Explosion ไปเลย อืม ระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันไป อ่า เนี่ย อโลนจะถูกบังคับให้อยู่ turn หนึ่งแหละ จะทำอะไรก็ทำ
ユニバースウィング。
อืม เห็นไหม พอศัตรูเคลื่อนที่ปุ๊บเราจะได้ stack Star Burn อ่า ได้อีกแหละ สอง
見よ、
สาม
ゴールドセイントの真の力を。
อืม อืม ใช้กับใครล่ะ อ๋อ อืม อืม พอ stack ครบมันก็ ทำการโจมตีอัตโนมัติ
白鳥。
อืม
くらえ。愛する人たちのために。竜よ。
นี่ ธนาทอสเดอะแบกนี่ เอาไว้ปัก <laughs> เอาไว้ปักอย่างเดียวเลยธนาทอส
殺すも同じこと。
อืม
神と人間の差を思い知れ。
อืม <laughs> อืม อืม มาสิ
受けてみろ。
หนานนี้ เอาหมดรอบแล้วเลย
愚かだね。
อื้อหือ ท่านอโลนยั่วแล้ว
念動力。
อือหือ เอาสิ <laughs> สแต็กครบก็ยิงไปเรื่อย อืม ใช้กับใคร อืม ก็จะงงๆหน่อย อ๋อ ใช้กับเดฟเทลอสอ่ะ ไปซะแวว
進むなら私を倒。
อืม อืม โอเค มา โอ้โห ได้ยิงก่อนด้วย ไม่
俺はもう影ではない。
ใคร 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 ยังไง สลับให้ใครให้ไว
タケルこの星の眼
อื้อหือ
笑わせる。
ใครดีเนาะ คาอินเหรอ อืม โอเค คาอินก็ได้ จัดให้ จัดให้น้องเขาหนึ่งดอก โอ้ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ゴールドセイントの真の力。
ไม่ได้ใช้เดฟเทรอสอีกนาน อืม ชี้เป้าไปที่ชิริว อืม ใครล่ะเนี่ย อืม
誰を先に殺すも同じこと。
มา มิโล อืม อะไร อะไร โอ้
新たなスコーピオンの力を受け取りよ。
เอช พี เหลือเยอะนะเนี่ย อืม อืม สแต็กครบก็เอาไป
砕けろ。
อืม
問答無用。問答無用。
เบื่อ คาอิน คาอิน โอ้โห ไม่ลด ไม่ลด แทบไม่สะดุ้งสะเทือน อืม เปิดอมตะให้ชิริวไปก่อน อืม สแต็กครบก็รับไป อื้อหือ รัวรัว อ้าว อ้าว ติดน้ำแข็งกันไป เออ อืม แต่ดีอ่ะ จะใช้ปักเสากับเขาดีไหมเนี่ย อย่าดีกว่า อืม อื้อหือ สแต็กมันเยอะ อ่า ไม่ใช่ดีกว่า อ้าว โดนเลย อืม อืม เพิ่มพลังระเบิดแล้วนี่ไง เพิ่มเป็นหกร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อืม เอาละ ลาก่อนคุณหนู อืม อืม จิตใจแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ซะด้วย อ่ะ จิ้มธนาทอสไป
前
อืม เปิดอมตะให้ธนาทอสไป อ่ะ จิ้มเลยครับ จิ้มใครอะนะ ระวังโดนสวนเนอะ
誰を先に殺すも同じ。
อืม ธนาทอสยัว อืม เราไม่ควรจะให้มัน <laughs> มาอยู่เทิร์นแรก
心ゆくまで相手をしてやる。心ゆくまで相手をしてやる。
เอาละ อืม เรียบร้อย อ่ะ นะครับ แล้วนี่ก็คือเจมินี่
私がサンクチュアリなんかに行かせないよ。
เดฟเทลอส นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อ เข้าใจไม่ยากนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพการใช้งานค่อนข้างดีนะ ก็ หลายอย่างอ่ะ เออ ได้ทั้งป่วนนิดหน่อย แล้วก็โจมตีก็โหดอยู่พอสมควร แต่คิดว่าน่าจะต้องใช้สมุด skill ในการอัพค่อนข้างเยอะนะ กว่าจะได้ระดับเทียบเท่ากับ ชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็เก็บสมุด skill เก็บดาวไว้แล้วกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าไอ้เจ้า <laughs> สกอร์เปียนคาเดียเป็นไหนๆเนาะ ถึงแม้จะถูกอัปเกรดพลังมาแล้วก็ตามนะครับ อ่ะโอเคนะ สำหรับการรีวิววันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้สนุก ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนเนอะ ไปละ